โอ้โห เป็นไงฮะ ร้องเพลงนี้รู้สึกไงฮะ ผมผมถามคชา
เขาถามผม
ผมถามคชา
เราจะบอกว่าเป็นเพลงที่เราไม่ได้ร้องกันนานมากนะ
เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะ
ร้องยากมากด้วยนะฮะ
ตุ๊บเป็นตุ๊บเป๋กันไปเลยก็เมื่อกี้
ก็ เฮ้ย ตุปิตุเป๋คนเดียวหรือเปล่า
ต้องหมายถึงเนี่ยตุ๊บเป็นตุ๊บเป๋ไง
ได้อยู่ นะฮะก็
อะไรนะครับ
อ่ะ
ฮะ
ไม่ตอบอะไรเหรอ อ๋อแต่เขาถามว่ายังไม่ได้ตอบเลยว่าตะเกียบที่ถามมารู้สึกยังไง รู้สึกดีใจฮะที่ได้ร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปแอบตุปัดตุเป๋เหมือนกันนะผมไม่ได้ร้องนานแล้วก็เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะแล้วก็ที่สำคัญร้องยากมาก
พอร้องกันสามคนไง
ใช่ เกี่ยวเหรอ
เอาจริงไงสามคน ใช่ไหม
ใช่พี่ที่วันทูทรีโซร้องกันสามคน
แต่เราโชคดีเรามีทุกคนช่วยร้องอ่า
อย่างนี้คารมคมคายมันดีขึ้นมาก
อ๋อ
ออกจากบ้านมาสี่ปี
ว่าไง
การพัฒนามันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆ
แม่แม่แม่
เหมาะสมแล้วที่เป็นแนวหน้าของรุ่นเรา
แนวหน้าแนวหน้านี่คือส่งไปตายก่อน
ไม่ใช่
ใช่ไหม แล้วแนวหลังอย่างนี้ก็เดินอย่างเพลินๆเดินอย่างแบบ เหยียบย่ำไปเลยใช่ไหม
ก็ว่าไปนั่น
ล้อเล่นล้อเล่นแซวเล่นนะ
พอเรามาพูดกันถึงรุ่นแปดก็ สี่ปีแล้ว
นานมาก
นานมากนะฮะ
นะครับผมนานไหม ไม่นานเลยเชียร์แต่รุ่นสองรุ่นสามเนี่ยก็มีบางคน เนี่ยบางคนเนี่ยรุ่นสาม
จำได้ใช่ไหมเราเรา
รุ่นหนึ่งก็มีรุ่นหนึ่งก็มี
รุ่นสองก็มีรุ่นสองก็มีแถวๆเนี้ย
ใช่ ไม่นานหรอกไม่นานหรอก
แก๊งแก๊งพี่บอยอ่ะจำได้ว่ามีอยู่แถวเนี้ย
บอยไหน
พี่บอกป๋าบอยแล้วไง
อ๋อมีหลายบอยไง
บอยพิษอ่ะ
อ๋อบอยพิษนะฮะอ๋อครับผม ป๋าบอยบอยพิษ
หลายๆ
เรียกเหมือนเพื่อนเลยบอยพิษอ่ะ อ่า
อย่าไปบอก
มีคลิปมีคลิป
อย่าไปบอกป๋านะ
ป๋ารู้ทุกเรื่อง
เอาเหรอ
ป๋าอ่านข่าวทุกเช้า
เอาเหรอ
มีข่าวมึงด้วย เยอะแยะ
ช่วง
ฮะ อะไรนะ
นี่
นักข่าวมาถามไง เกาเหลาบ้าง
ไม่ไม่มีงานบอกเกาเหลา
อะไรนะ
พอมีงานบอกคว่ำเกาเหลา
ก็ดีไง
ดีคือเรื่องดี
จะได้เป็นข่าวไง
ถูกต้อง
เดี๋ยวสักพักเนี่ยไปบ้านยังเป็นข่าว อะ ไปอาบน้ำที่บ้านก็เป็นข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวสมัยมัธยมพวก
งงมากมาย
สมัยมัธยมพวกเธอไม่เคยเป็นกันเหรอแบบ ไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่เคยไปบ้านเพื่อนกันเหรอ โอ้เป็นเด็กเรียบร้อยเนาะพ่อแม่สอนมาดีมากเลย เลิกเรียนแล้วกลับบ้านเลยด้วย
นี่ก็ไม่เคยไปบ้านเพื่อนเหมือนกัน จริง มีแต่เพื่อนมาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเร็วๆนี้
อะไรนะ เออ พิธีกรสวยๆของเรากลับแล้วครับบ๊ายบายพี่แจ๊คสวัสดีครับ ยังไม่กลับเอาอยู่โอเคอยู่ต่อนะนี่เลยฮะ
ยังไม่กลับ
ดูทุกเรื่องเลยฮะ ต้องขอบคุณเขานะครับผมที่ทำข่าวให้เรา
ครับผม
นะคอยแก้ข่าวคอยทำข่าวตลอดนะ เดี๋ยวจะทำเข้าท้องกันตอนนี้
ทำได้เหรอ
ฮะ อ่า อ่า อ๋อตอนนี้เด็กๆปิดหูนะฮะสิบแปดบวกนะครับ สิบแปดมีบัตรประชาชนเนี่ยฮะ โอเคฮะ ไม่เลยไม่ไม่บวกเรื่องปกติไง
อืม
นะแล้วมาถึงเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ก็มาจาก เอ เอฟแปด
จากจากเผื่อลืมอ่ะ
จากเปิดลืมมามา
เออ
เอ แปด
ใช่
แล้วก็
นี่เขามีเวลาเรากี่ชั่วโมงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะครับ กะวันเดียวจะไม่เอาเอาอีเวนต์คู่อีกแล้วใช่ไหม
อยากฟังเพลงต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอร้องเพลงเพลงหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยพูดกันใหม่
ก็
ขั้นขั้นพักพักแบบเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง
เป็นอีกหนึ่งเพลงนะของเพื่อนเราในรุ่น เอ แปด